เพื่อนดูเราเกือบเหยียบดอกนี้นะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูกี่ดอกสองดอกเพื่อนๆ <laughs> มัน มันดูดิ มันสองดอกเลยนะทุกคน ฮามากเลยดูดิ นี่ อยู่ใกล้กันเลยอ่ะ โอ้ยมันสามดอกนะทุกคนนี่ ดูดิ สามดอกเรียงกันเลยเอ้า อะไรกันนี่ เอ้า เพื่อนๆมาจ้ะดูดิ มีสามดอกอยู่ตรงนี้เราไม่เห็นเมื่อกี้นี้เกือบเกือบเหยียบแล้ว ได้เพิ่มอีกจ้ะ จริงๆนี่เพื่อนๆ <laughs> ปิดปิด <laughs> เห็นไหม เออดูดิเนี่ยเขาเขาเอานี่มาตัดนะเสียดายจังเลยอะค่ะเอามีดตัดเอาเอาดิ <laughs> นี่มันดอกข้างทาง เห็ด เห็ดดอกข้างทาง ว่ามันแก่แล้วอะ เสียดายมากเลย ดูดิ เห็นไหม ดอกเบ้อเร่อเลย เห็ดอู้ ดอกใหญ่ นี่นี่เขาตัดไปแล้วแต่ว่า เราเห็นอยู่ข้างทางนี่ เพื่อน อันนี้เสร็จเรา ต่อหนึ่งอะ อันนี้เนี่ยอะไร เห็ดนะ โอ้โหเห็ด เพื่อน เห็ดเขาเขานิ่มอ่ะโอ้เสียดายจังเลยเห็ดนิ่ม นี่เพื่อนเพื่อนอีกดอกนึง ดอกนี้ทำไมมือมาอย่างนี้เนี่ย นี่เราเกิดเหยียบเลยทุกคนนี่ โอ้ยอยู่ใกล้ๆกันนี่เอง เขามีลูกน้อยๆด้วยนะเห็นปะเนี่ยแต่เรายังไม่เอา เขาเล็กเอาอันนี้แล้วกันนี่ เห็นไหม เขามีหลายดอกแล้วตรงนี้เนี่ย ทำมันเล่นไปนะวันนั้นเราก็ดูไม่ทั่วถึงเนาะนี่เสียดายจังเลย มีอันนี้ใช้ได้จ้ะ ดูดิ ไป เอามารวมกัน อีกจ้า ข้างถนนนะเนี่ย มาจ้าทุกคนไม่ใช่แค่นั้นนี่ก็ใช่จ้า เขาได้แสง สวยงามมากเลย งามเลยจ้ะ นี่ ใต้มอสนะ งามงามจ้ะดูดิ เราก็ไม่รู้มีอีกไหม เอาอันนี้ไปไปรวมกัน เพื่อนนี้อีกดอกนี่จ้ะ นี่ นี่จ้า นี่จ้าเธอ งามงาม มีอีกไหม <laughs> งามจ้ะ ถ้ารอพ้นเป็นหนอนหมดจ้ะ อีกดอกจ้ะทุกคน กี่ดอกก็ไม่รู้แต่ว่าดอกนี้แหละมันงาม จ้านี่ดอกนี้งามงาม นี่จ้ะ เดี๋ยว <laughs> นี่งามมากเลย นี่จ้ะ งามงาม เล่งข้างในนู้นอีกดอกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเอาโอ้ยุง เดี๋ยวมาเก็บก่อน
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe.